วันหยุดของดิฉันเองนะคะ วันนี้ก็เลยไม่มีข้าวกล่องมาให้ป้าป้าดูเลยฉันก็บอกกับคุณสามีว่าอะโวคาโดโตฟรานสปังคาติเตคุเรโร
ดิฉัน คุณ
พี่ค่ะ ไปซื้ออะโวคาโดกับขนมปังฝรั่งเศสมาให้ดิฉันได้ไหมคะคือดิฉันอยากกินเมนูนี้มากเลยนะคะแข้งกอดขากันได้สักพักผัวก็ไปซื้อมาให้เลยค่ะนี่
กอด
เพราะว่าฉันขี้เกียจออกจากบ้านเธอฉันยังกระจัดกระเป๋ายังไม่เสร็จเลยเลยจะหาเมนูอะไรกินง่ายๆนะเธอเออก็เอาขนมปังเข้าเตาอบกันนะคะฉันเป็นประเภทที่แบบไฟลนก้นแล้วค่อยจัดกระเป๋าอ่ะเธอเข้าใจปะใกล้จะบินแล้วลำล่อลำล่อแล้วถึงจะมาจัดกระเป๋าวุ่นวายมากเธอ
เลยอ่ะ ฉัน
<laughs> กับแค่สี่วันทำไมของฉันเยอะจังเลยวะ ส่วนกระเป๋าของคุณท่านพี่เธอผู้ชายมันทำไมเสื้อผ้าน้อยจังเธอ ไปสี่วันเสื้อสี่ตัว กางเกงก็คือแค่สองตัวเท่านั้นชุดนอนสองชุดงง <laughs> งงมากสิ่งเดียวที่นางเอาไปเยอะมากๆก็คือเอ่อบ็อกเซอร์แล้วก็ถุงเท้างงมากๆเลยทำไมต้องพกไปเยอะขนาดนั้นภาพมาที่ชะนีอย่างเราป้าป้าหวังว่าจะเข้าใจดิฉันใช่ไหมป้าป้าเป็นชะนีเหมือนฉันเนี่ยเวลาป้าป้าจัดกระเป๋าป้าป้ารู้สึกเป็นยังไงบ้างอะวุ่นวายไหมคะวุ่นวายเนาะหรือป้าป้ามีแบบแบบแผนที่แบบว่าเอ้ยไม่เห็นต้องวุ่นวายเลยจัดกระเป๋าแป๊บเดียวเอง
แต่ ตัด
ตอนแรกฉันก็คิดว่าเอ้ยมันแป๊บเดียวเองหรอกแต่ว่าทำไมมันวุ่นวายจังวะที่ที่ฉันทำหน้าตื่นตระหนกตกใจก็คือฉันทอดทิ้งน้องขนมปังไว้ในเตาอบซึ่งเธอมันตลกมากคือดิฉันระหว่างที่ดิฉันขูดอะโวคาโดไปสักพักดิฉันเริ่มได้กลิ่นไม่ไหม้เธอ สภาพคุณแม่มะเร็งไม่กลัวกลัวมายิงแล้วนะคะจังหวะนี้ก็คือดำไหม้ไปแล้วค่ะหนึ่งกลายเป็นขนมปังฝรั่งเศสปิ้ง charcoal นะคะทุกคนค่ะฉันก็มีความขี้เกียจปิ้งขนมปังใหม่นะคะเธอทั้งๆที่เตาก็ร้อนไวมากควรจะปิ้งใหม่นะขนมปังก็ไม่ได้แพงเลยแต่มันขี้เกียจจริงๆอ่ะวันนี้ก็จะกินไปทั้งๆแบบนี้แหละ <laughs> พลิกอีกด้านหนึ่งให้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ไหม้นะเออ
ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็น
อะไรก็จะเอาเนยถั่วนะเออปาดลงไปเลยนะคะเพื่อกลบความที่มันไหม้เกรียมนั่นแหละ <laughs> เห็นไหมดูเป็นปกติดูเป็นขนมปังปิ้งปกติที่ไม่มีอะไรเลยเธอ <laughs> นี่แหละแล้วก็เอาอะโวคาโดที่เราฝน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 ไว้เนี่ยบดไว้เนี่ยปาดลงไปแล้วก็ทานค่ะแค่นี้เลยง่ายมากคือดิฉันจะรีบรับประทานแล้วฉันก็จะรีบไปจัดกระเป๋านะเธอฉันควรจะมีแบบวิธีการหรือว่าการไปเรียนรู้วิธีการจัดกระเป๋าใน YouTube อยู่ดากนะเธอเขาเตรียมตัวก่อนบินกันยังไงเธอฉันบินทุกปีแล้วฉันบินบ่อยมากบินในประเทศก็บ่อยบินกลับไทยก็ทุกปีแต่ว่าฉันมีปัญหาประสบปัญหาการจัดกระเป๋าตลอดเลยและหนึ่งในปัญหาหลักที่สำคัญนั่นก็คือฉันขี้เกียจเธอไม่มีอะไรมากเลยแค่ขี้เกียจทำอ่ะเออถ้าเรารู้จักวางแผนอ่ะเออทำตั้งแต่เนิ่นๆอ่ะคือถ้าเรามีความพร้อมเนี่ยเรารู้ว่าเราจะบินวันไหนอยู่แล้วเนี่ยเราต้องเตรียมตัวล่วงหน้าใช่ไหมทราบค่ะทราบทราบคุณพี่ทราบฉันทราบทุกอย่างเลยแต่ว่า
ว่า เออ
ขี้เกียจแล้วฉันเป็นชะนีประเภทว่าลืมของตลอดเลยปีที่แล้วลืมของฝากค่ะทุกคนค่ะซื้อมาบักแพงเลย
ไง
<laughs> ถึงไทยปุ๊บเอ้าญาติของฉันนะคะไม่ได้รับของฝากเพราะว่าฉันลืมของฝากไว้ที่ญี่ปุ่นก็มาดูกันว่าปีนี้ดิฉันจะลืมอะไรบ้างนะคะคุณพี่แต่ที่สำคัญขนมปังสองชิ้นนี้ดิฉันจะทำอย่างกับน้องคือมันไหม้ไปแล้วอะคือดิฉันกินชิ้นนั้นเข้าไปก็ด้วยความหิวนะเธอแล้วมันก็ติดขมๆดิฉันก็เลยรู้สึกว่าเออสองชิ้นนี้จะต้องทิ้งแล้วแหละแล้วก็ไม่กินต่อแล้วค่ะจะรีบไปจัดกระเป๋าฉันก็จะทำการเออเอาพลาสติกเนี่ยมาแรปอะโวคาโดไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะเอออีกจัดกระเป๋าเสร็จตอนไหนก็ค่อยกลับมากินอีกรอบช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยว่าอะโวคาโดมันแช่ตู้เย็นได้ไหมเนี่ยเออ
ก็ พี่ คือ ฉัน หนึ่ง